สวัสดีครับผมราโมทจากช่องบ่าวรายท้ายบ้านรายงานตัวเด้อวันนี้เรายังอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ มาแจ้งข่าวบอกบุญกันอีกเช่นเคย กับงานสร้างวัดสร้างโบสถ์งานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดหนองไผ่ตำบลมะค่าอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาครับ งานจัดขึ้นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 2569 ระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2568 จนถึงวันที่ 4 มกราคม ปี 2569 และทุกค่ำคืนครับมีมหรสพสมโภชจากศิลปินนักร้องชื่อดังมากมาย ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ กุศลแรงกล้าบารมีมากล้นกับงานผูกพัทธสีมาปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดหนองไผ่ ตำบลมะค่า อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมา งานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ธันวาคม ปี 2568 จนถึงวันที่ 4 มกราคม ปี 2569 ขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ